Hi there, welcome to lesson 1 Welcoming a visitor. สวัสดีครับ นักศึกษาที่รักทุกท่านทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนแรกนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับการต้อนรับแขกผู้มาเยือนยังหน่วยงานหรือบริษัทของเรานะครับ ซึ่งการต้อนรับแขกผู้มาเยือนนั้น เราก็จะต้องสร้างความอบอุ่น สร้างความประทับใจให้กับแขกที่มาเยือน ด้วยการใช้คำพูดการต้อนรับและก็การพูดคุยให้เป็นกันเองนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ เราก็ต้องบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มเพื่อสร้างความประทับใจ สร้างความเป็นกันเองให้กับแขกผู้มาเยือน ถ้อยคำสำนวนที่ใช้เพื่อการสื่อสารในเรื่องนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปพูดคุยกับอาจารย์ไบรอันในช่วง Expressions กันเลยครับ ครับมาสู่ช่วงถ้อยคำสำนวนเพื่อการสื่อสารหรือ expressions นะครับ วันนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์ไบรอัน Hi Brian.
Hello, Ajahn Su.
Okay, today we're going to learn about how to welcome our visitor when they come to visit our company. First of all, I would like to ask, how would we say to welcome the visitor
No.
coming to our company?
Just simply start by saying hello.
Oh, hello, yeah. สวัสดี สวัสดีก่อนเลย And then anything else?
We can address the person using their title and their surname. So, example, hello, Mr. Thompson.
Oh, hello, Mr. Thompson. We use the title คำนำหน้า Mr. แล้วก็นามสกุลนะครับ หรือ last name or surname นะครับ Mr. Thompson. And what else we say?
Welcome them to the company.
Oh, welcome to the company. Welcome to green company. Welcome to orange company. Like this?
Right.
Yeah.
You can ask a question to show interest.
ถามคำถามเพื่อแสดงความสนใจของเรา หรือความห่วงใยของเรา For example,
Did you have trouble finding us?
อ๋อ Did you have any trouble finding us นะครับ ก็คือมีหาเรายากไหม เดินทางมาหาเราเนี่ยยากหรือเปล่าทำนองนี้ right? And then
You can give them some instruction, so you can leave your things here, for example.
อือฮึ อ๋อ ก็บอกแขกนะครับว่าจะให้เขาทำอะไรยังไงต่อ เช่น You can leave your things here ก็คือวางของไว้ที่นี่ก็ได้นะครับ And then
Explain what's going to happen next.
อ๋อก็อธิบายว่าจะให้เขาทำอะไรยังไงต่อ For example
I'll take you around to meet everybody.
อ๋อ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพนักงานคนอื่นๆ ในบริษัท I will take you round to meet the team, to meet the other people in the company, like this.
Yes.
ครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเกี่ยวกับการต้อนรับครับ หลังจากกล่าวต้อนรับเสร็จครับ ต่อไปก็เป็นการบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มหรือ offer hospitality. อาจารย์ Brian, how would we say when we would like to offer the hospitality?
Normally we will offer people something to drink, so we'd say, would you like something to drink?
Would you like something to drink? คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรครับ
Then we would ask them, how would you like that?
ต้องการเป็นแบบไหน
Meaning, do you want milk or sugar?
อยากจะใส่น้ำตาลมากไหม หรืออยากใส่นมด้วยไหมทำนองนี้ครับ
Then when it is ready, we'll say, here you are, as we serve it.
ครับ ตอนนำมาเสิร์ฟเราก็พูดว่า Here you are.
Also, if there is something like cakes or biscuits, we'll say, please help yourself to the cakes.
อ๋อ ถ้ามีอาหารว่างและเครื่องดื่มอื่นๆ ก็บอกให้แขกบริการตนเอง รับประทานเองได้เลยนะครับ Please help yourself to the cakes. และนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้ถ้อยคำสำนวนเกี่ยวกับการบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มครับ และต่อมาก็คือการพูดคุยทั่วๆไปเกี่ยวกับบริษัทหรือเรื่องทั่วๆไปครับ หรือ small talk อาจารย์ Brian, how we can make small talk about the company or general issues?
We will ask non-personal questions or make non-personal statements.
อ่าฮะก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ
So we can say it's a lovely space.
อ๋อ น่ารักจังเลยที่ทำงานนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ Lovely space.
The reception area looks very nice.
อ๋อ Reception area looks very nice นะครับ พื้นที่ส่วนการต้อนรับแขกนะครับ ดูโอโถงสวยดีนะครับ
Have you been in this location long?
อ๋อ ย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยัง Have you been in this location long?
How many people work here?
มีพนักงานทั้งหมดกี่คนอยู่ที่นี่ครับ
And how long has the company been established?
บริษัทนี้ตั้งมานานเท่าไหร่แล้วตั้งมากี่ปีแล้วประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องพูดคุยทั่วๆไปเกี่ยวกับบริษัทนะครับจะพูดคุยอะไรก็ได้เป็นเรื่องทั่วๆไปไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับเป็นตัวอย่างของการพูดคุยทั่วๆไปเกี่ยวกับบริษัทครับ และนั่นก็เป็นตัวอย่างการใช้ถ้อยคำสำนวนเพื่อการสื่อสารเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเราไปรับชมสถานการณ์ตัวอย่างกันต่อเลยครับ
Let's enjoy the sample situation.
Let's go!
Hello, David. Nice to see you again.
Hi, Mary. Nice to see you too.
Welcome to our company. Did you have any trouble finding us?
No, not at all. I used a GPS navigation app on my phone to help.
That's great.
It's a nice office. Have you been in this location long?
Just about 2 years.
Really? How many people work here?
There are 60 employees. Anyway, you must be exhausted now. Would you like something to drink? How about a cup of coffee?
That would be nice. And maybe a glass of water too?
Okay, here you are.
Oh, thank you.
You're welcome. Next, I will take you around to meet the team. Oh, you can leave the thing here.
Great, thank you.
โดยสรุปแล้วในบทเรียนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับถ้อยคำสำนวนในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยการกล่าวต้อนรับการพูดเพื่อบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มและการพูดคุยทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทครับศึกษาทบทวนอีกครั้งหรือทำแบบฝึกหัดประจำบทเรียนเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ